โอ้ไม่ไม่แม่นางจะแม่นางจะ
สิ่งที่พี่อยากรู้มันต่างกันยังไง ก็คือตัวเนี้ยเป็น เอ ห้าสอง เอส ห้า จี น่ารัก
สายหวานๆน่ารักน่ารัก
ใช่ มันหนู ถ้าเกิดว่านักเรียนเอาไปเรียนออนไลน์ เขาก็จะได้ใช้จอที่มีความสว่าง ความคมชัดมองเห็นได้ง่ายค่ะลดสองต่อเลย
อ่า สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับมุดดี้เจ้าหน้าที่จากช็อปซัมซุงสาขาโรบินสันบุรีรัมย์ชั้นสองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาเล่นภายในร้านกันนะครับ พอดีทางร้านมีการติดตั้งตัวโชว์ครับ ตัวใหม่เป็น เอ ห้าสอง เอส ห้า จี นะครับ ผมก็เลยจะหาเหยื่อสักคนครับที่เป็นพนักงานภายในร้าน ถ้าเกิดว่ามีใครนะครับที่เผลอไปยืนเล่นตัว เอ ห้าสอง เอส ที่เพิ่งโชว์ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปชาร์จเลยนะครับ แล้วก็ถามเขาว่าเขาชอบอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันเลย
<laughs> เดินไปห้องน้ำ
ท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงัดภายในร้าน หลังจากผ่านช่วงวุ่นวายไปเมื่อสิบนาทีที่แล้ว และแล้ว ตอนนี้เหยื่อของเราก็เริ่มใกล้เข้ามาทุกที โอ้แม่สาวน้อย รูปร่างเล็ก แม่นางช่างน่ารักอะไรปานนี้ โอ้ไม่ไม่แม่นางจะแม่นางจะเลยไปแล้ว ไม่เหยื่อของเรา โอ้ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยอีกนิดเดียว และแล้ววันนี้ก็ไม่ใช่วันที่ดีของเจ้า เพราะเจ้าได้กลายเป็นเหยื่อของเราแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปชาร์จเขาเลยนะครับ ไปกันเลยครับผม ไป แม่จ๋า
คะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ เล่นตัวนี้ไงพี่
อ๋อทำไมมาเล่น
เอห้าสองเอส ห้า จี
ทำไมมาเล่น เอ ห้าสอง เอส อ่ะ ตัวเองก็ใช้โน้ตยี่สิบ
ก็
Ultra อยู่
ก็มันเบาดีอะพี่ เนี่ย มันกำลังเล่นเกมอยู่เลยนะ มันเบาดีเขาผลิตมาจากไอ้ตัวนี้ไงโพลีคาร์บอเนตมันทำให้แบบว่าไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนอะแล้วที่สำคัญเบา แล้วก็แข็งแรงทนทานมากเลยนะตัวเนี้ย
ขายดีไหมนะ
ขายดีมากเลยพี่ ลูกค้าก็จะมาถามหาตัวนี้กัน ว่าไหนที่ว่ามีตัวใหม่ที่เข้ามาค่ะ ว่าตัวไหนมีก็พามาตรงนี้เลย เป็นตัว เอ ห้าสอง เอส ห้า จี
แล้วมันต่างกันจาก เอ ห้าสอง ห้า จี อ่ะ เพราะมันมันเหมือนกันเลยนะ พี่ดูภายนอกมันแทบไม่ต่างกันเลยนะ
ใช่พี่ภายนอกเขาเหมือนกันเลย ตัว เอ ห้าสอง ห้า จี ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็คือเขากันน้ำกันฝุ่น แล้วสเปคเขาก็คือแรมแปด ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนาะ ก็ที่สำคัญกล้องสวยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านเลย ถ่ายแบบว่ามุมกว้างค่ะ คือถ่ายรูปได้สวยมาก
อืม
สายคอนเทนต์ก็คือเหมาะกับตัวนี้ แล้วก็รองรับ ห้า จี แล้วมันต่างยังไงกับตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่พี่อยากรู้
อ่า สิ่งที่พี่อยากรู้มันต่างกันยังไง ก็คือตัวเนี้ยเป็น เอ ห้าสอง เอส ห้า จี ตัวนี้ว่าดีแล้วเนาะ ตัวนี้ดีขึ้นกว่าเดิม
อ่าฮะ อ่า
อ่า ตัวเนี้ยมากับชิปตัวใหม่ ชิปเซตตัวใหม่เป็นตัว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด สายคอนเทนต์สายเล่นเกมอ่ะพี่ก็คือลื่นๆ แล้วที่สำคัญนะตัวเนี้ยเก็บแบตได้ดีมากเลย
refresh rate เหมือนเดิมไหม
refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ไม่พลาดพี่ ห้าจี
มันเบาเลยเหรอ
ใช่พี่เบา แล้วแบบว่าเนี่ยเมย์มาเมย์ก็เดินจับไปจับมาสักพักอ่ะ มันไม่มีรอยเลยนะพี่ รอยนิ้วมือรอยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเนี่ย ก็คือสวยมาก อันนี้สีม่วง ตัวเนี้ย
มีสีอะไรบ้าง
ตัวเนี้ยเขาจะมีสีดำ สีเขียว สีม่วง สีเขาค่ะจะเหมือนตัว เอ ห้าสอง ห้า จี เลย แต่เขาจะพิเศษสีเขียวมิ้นท์มา
อ๋อ
อ่าสำหรับแบบว่าสายหวานๆนะคะ น่ารัก
สายหวานหวานน่ารักน่ารัก
ใช่ มันหนู แบบก็คือแบบราคาประมาณเนี้ย พี่หมื่นต้นๆน่ะ ไปเทียบเทียบเทียบกับตัวนั้นได้เลยนะตระกูล S อ่ะ อ่ะฟังก์ชันกล้องเนาะ
ฟังก์ชันของตัวกล้องอ่ะ มันได้ของตัวท็อปมายังไงไหนขอดูหน่อย
อันนี้เป็นกล้องใช่ไหม เขาก็จะมีโหมด Single Take
เอีย single take
อ่า
มาหมวดนี้มันอยู่ในตัวท็อปเนี่ย
ใช่ มันอยู่ใน S แต่ตัวเนี้ยก็คือใส่มาให้เลยค่ะ ก็คือเก็บช็อตพิเศษ
เฮ้ยนี่กล้อง ชัดมากอะสว่างมาก
ใช่ กล้องหกสิบสี่ล้าน
ไหนเลนส์ wide ultra wide ขอดูหน่อย
อ่ะ ดู ultra wide อ่านกว้างๆไปเลยค่ะ
เอ้ย
นี่
ปกติอะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากเลนส์ wide อะมาเป็นเลนส์ ultra wide นะ มันจะออกโทนมืดแต่เนี่ยคือความสว่างคือยัง
อ่ะเดี๋ยวหนูให้ เทียบ
ยังเก็บได้เหมือนเดิมเลยอ่ะ เฮ้ยเอาสักเครื่องไหม
พี่ซื้อให้หนูไหมล่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอางี้ คือถ้าเกิดว่าคนจะเอาไปใช้อ่ะรุ่นนี้มันเหมาะมันเหมาะกับกับไลฟ์สไตล์ประมาณไหนนักเรียนนักศึกษาเอาไปเรียนออนไลน์หรือว่าเอาไปสร้างคอนเทนต์พวก vlog พวกอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้หมดเลยพี่
หรอ
นักเรียนนักศึกษา เพราะว่าหนึ่งราคาเขาไม่แพง แล้วสเปคเครื่องอ่ะ
อืม
ตัวเครื่องก็คือแบบก็คือดีอ่ะพี่เขาจัดมาให้ก็คือจัดเต็มมาเลยกับตัวเนี้ย
อ่า
ก็คือทั้งความจำเครื่องทั้งระบบประมวลผล ทั้งกล้องทั้งจอ
อื
สีสันสวยงาม
ม
ถ้าเกิดว่านักเรียนเอาไปเรียนออนไลน์ เขาก็จะได้ใช้จอที่มีความสว่าง ความคมชัดมองเห็นได้ง่ายค่ะ
อ่า เมย์ชอบอะไรของรุ่นนี้
มีชอบกล้อง
อ่า
กล้องสวยแล้วก็กันน้ำกันฝุ่น
กล้องสวย
แล้วก็น้ำหนักเบามากพี่
เออ
ก็คือจับแบบก็คือเบาอ่ะ
พกพาสะดวกใช่ไหม
ใช่พกพาสะดวกน้ำหนักเบา ดีไซน์สวย
ขอราคาหน่อยอยากได้ละ
ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อ่ะเพิ่มจาก เอ ห้าสอง ห้า จี มา
ห้าร้อย
ห้าร้อยเองเหรอ
ใช่ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่น ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ถ้าซื้อเครื่องตัวนี้ลดไปทันทีเลยค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหลือราคา
หนึ่งหมื่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เปีย
คุ้มอะค่ะลดเกือบ สองพัน บาท แล้วก็ดูแถมให้อีกโปรหนึ่ง เปิดเบอร์ของ เอ ไอ เอส ค่ะ ตัวนี้รับส่วนลดเลย สองพัน บาท
ก็คือลดเพิ่มลงไปอีก
แล้วก็ใช้เน็ตรายเดือนใช่ก็คือลดสองต่อเลย พี่จ่ายรับเครื่อง เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นต้องจ่ายล่วงหน้าต้องอะไรไหมหรือเบ็ดเสร็จแค่นี้
คุ้มมาก ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ไม่มีล่วงหน้าเลย ก็คือจ่ายอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับเครื่องได้เลย แล้วก็ใช้เน็ตรายเดือน เดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวเนี้ยใช้แค่ หก เดือนนะคะ เครื่องไม่ล็อกซิมเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่เป็นเน็ต
เหมือนเครื่องเหมือนเปิดเครื่องเปล่าแค่เปิดเบอร์เอาส่วนลดแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ เหมือนแบบเปิดซิมไปใช้เน็ตอะค่ะพี่
หกเดือน
ใช่หกเดือน
อ๋อโอเคครับเฮ้ยชอบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
คุ้ม
โทรถามเมียก่อนนะขอเงินก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายนะไปนะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย